เรามีแฟนเพจ Facebook แล้วนะคะ อย่าลืมไปกดถูกใจแฟนเพจกันด้วยนะ กดเลยกดเลยกดเลย โอเคค่ะ ทุกคนก็อันนี้ก็จะเป็นมังงะทั้งหมดนะคะ ที่เราได้มา ในช่วงเดือนมกราถึงเดือน กุมภานี้นะคะ ก็ คือตามจริงแล้วเราต้องลงคลิปตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ แต่ว่าเพราะว่าเดือนที่แล้วเรา สั่งมาค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็พัสดุมันก็แบบยังไล่เลี่ยกันอยู่นะคะ เราก็เลยโอเครอคลิปไปประมาณเดือนกว่าเลยนะคะ ก็เลย ลงคลิปช้านิดนึงแต่ว่าคลิปนี้ก็มาแล้วนะคะ ทุกคนก็ ที่เราสั่งมาก็อาจจะไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าก็พอประมาณนึงเนาะโอเค ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้คือเราจะไม่มีคลิป unbox ของน้องนะคะ เพราะว่าเราไปซื้อที่หน้าร้านนะคะ ที่นายอินก็ จะเป็นเรื่องสุขาวดีอเวจีนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือเป็นเรื่องใหม่นะคะ ที่เราตามเก็บนะคะ เพราะว่า เราไปเห็นรีวิวจากหลายๆช่องนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากอ่านมากๆเลย ก็เลยเพิ่งมีโอกาสได้ซื้อมา2เล่มนะคะ ก็สนุกมากๆเลยนะคะ อันนี้เราอ่านไปแค่2เล่ม แต่ว่าก็อยากอ่านต่อมากๆต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเจ้า ฮานาโกะคุงนะคะ วิญญาณติดที่ฮานาโกะคุงนะคะ ก็อันนี้ได้มา3เล่มนะคะ ก็เล่มแรกอันนี้เราได้มากับเจ้าตัวไคจูนะคะทุกคน นะคะ เรา pre-order ไคจูมาแล้วก็ฮานาโกะมานะคะ ตัวไคจูจะมีโปสการ์ดนะคะทุกคนแต่ว่าเราเก็บไว้อยู่นะคะทุกคน ก็อันนี้ก็จะเราเพิ่งอ่านไปนะคะทุกคนสนุกมาก แล้วก็เนื้อเรื่องก็เหมือนเดิมนะคะเข้มเจ้มจนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เนื้อเรื่องก็ตัดจบละครตัดจบแบบละครไทยอีกแล้วนะคะสำหรับไคจูนะคะ เอาอีกแล้วนะคะ ทุกคนรู้สึกค้างเติ่งอีกแล้วนะคะ ก็รอเล่ม5ต่อไปนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นฮานาโกะคุงนะคะ ก็อันนี้ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาพร้อมๆกับไคจูนะคะ เพราะว่ามันออกช่วงเดียวกันเนาะ ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฮานาโกะคุงอีกเซตหนึ่งนะคะ อันนี้เราซื้อมาพร้อมกับ เจ้าตัวแวมไพร์โมโม่นะคะ อันนี้เราก็เพิ่งมาตามเก็บนะ เอ้ย ไม่ใช่แต่เพิ่งตามเก็บ เพิ่งมาซื้อตามต่อนะคะ เพราะว่าเราเคยซื้อมาเล่มหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะสำหรับการ unbox แล้วก็เราก็ไม่ได้ซื้อต่อนะคะ อันนี้ก็เพิ่งมาซื้อตามต่อนะคะ ก็คือมันสนุกนั่นแหละทุกคน แต่ว่าเราเพิ่งมาตามต่อนะคะ ก็เดี๋ยวไว้มีเวลาจะอ่านแล้วกันนะคะ ยังไม่ได้อ่านเลยดองไว้อยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฮานาโกะอีก2เล่มนะคะ คือมันออกแบบ ไล่เลี่ยกันเยอะมากฮานาโกะทุกคน อันนี้ก็แบบหลังจากเล่ม4เล่ม5ก็ออก พอเล่ม5ออกปุ๊บเล่ม6ก็มาต่ออะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือแบบออกเร็วมาก แล้วก็เรายังไม่ได้มีเวลาอ่านนะคะ แต่ว่าก็น่าจะอ่านเร็วๆนี้นะคะ ทุกคน แล้วคือแบบ เราชอบปกฮานาโกะคุงมาก คือแบบมันเป็นสีสันดีนะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น อันนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นคุณนัตสึเมะนะคะนัจจังอีกแล้วนะ ก็จะเป็นเล่มที่20กับ เล่มที่26นะคะ เล่มที่26เนี่ยจะเป็นเล่มล่าสุดนะคะ ทุกคนก็ ปกก็สวยเหมือนเดิมนะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับน้องนัจจังโอเคค่ะทุกคนแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ที่แบบเรารู้สึกภูมิใจมากๆนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสาวน้อยไม้ขีดไฟนะคะ The Little Match Girl นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเล่มล่าสุดนะคะ เล่ม5นะคะเพิ่งออกมา เราว่าน่าจะนานอยู่นะคะ เราเพิ่งได้ซื้อนะคะ ทุกคนก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันนะคะ ก็แบบนะคะ แล้วก็อันนี้ทุกคนแบบ เราหาได้แล้วนะคะสำหรับเล่ม2คือดีใจมาก คือเผอิญไปเจอในร้านนี้นะคะเขามีสต็อกอยู่นะคะแล้วแบบ เราก็รีบสอยมาเลยนะคะ เพราะแบบตามหาเล่มนี้แบบมานานมาก เพราะว่าแบบขาดเล่มนี้เล่มเดียวถึง นั่นแหละทุกคนในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะคะทุกคนสำหรับเล่ม2ก็คือแบบเราอ่านมังงะข้ามเล่มไปเลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวว่าจะอ่านเล่มนี้ก่อนไปอ่านที่เล่ม5นะคะ ทุกคน เหมือนตอนนี้เขาจะออกเล่มที่6แล้วเราไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีร้านไหนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเอามาวางขายอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบรอก่อนนะคะสำหรับเล่ม6 นะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ The Little Match Girl นะก็อันนี้ก็จะเป็นมังงะรวมๆนะคะที่เราได้มาในช่วงเดือนนี้นะก็คือ มันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเล่มต่อนะคะแล้วก็จะมีเล่มที่เราเริ่มตามใหม่ก็คือสุขาวดีนะคะทุกคนซึ่งก็ใครอ่านจบแล้วก็มาสปอยให้เราฟังได้นะคะ <laughs> หยอกๆนะคะทุกคนคือแบบมันสนุกจริงนั่นแหละแล้วก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนชอบการ unbox ของเรานะคะก็ใครมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะก็วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย